มีบางสิ่งที่อยากให้รู้และค้นหาคำตอบในคำถามที่ว่าความสุขที่แท้จริงคือสิ่งใด เราอยากจะรู้กันไหมเรื่องราวที่มีมากมาย ในความสุขที่หลากหลาย เพียงแค่เราเข้าใจ และนั่นคือสุขแท้ จริง ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะในรายการใครไม่ป่วยยกมือขึ้นค่ะ
ผมไม่ป่วยครับ
โอ้ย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 คุณคือใครคะ ปกติจะเป็นพี่นันนะคะพี่นันหายไปไหนคะ
พี่นัทเนี่ยเรียกพี่นัทไม่ได้แล้วนะครับต้องเรียกพระนัทครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับ เขาขอตัวไปบวชเพื่อศึกษาพระธรรมสักพักหนึ่งครับ
อืม
ก็เลยส่งพี่แบงค์ วันชัย มาเป็นพิธีกรช่วยนะครับ
อ๋อ จะเห็นพี่แบงค์สักพักใหญ่ๆเลยทีเดียว
ใหญ่ๆทีเดียวนะครับ ตามตัวนะครับ
วันนี้ค่ะพี่แบงค์เราจะมาพูดถึงเรื่องประโยคที่เราเคยได้ยินคุ้นหูมากๆเลยพี่แบงค์เคยได้ยินคำว่า you are what you eat ไหมคะ
อ๋อเคยได้ยินครับ
ค่ะ แต่วันนี้พี่ขอเพิ่มค่ะ
เพิ่มอะไร
You are what you eat and drink ค่ะ
อื
อืม
ม
เพราะว่าการดื่มน้ำนะคะเป็นเรื่องที่สำคัญมากทีเดียวไม่แพ้กับการทานอาหารเข้าไปในร่างกายเลยค่ะ
อย่างที่ทราบทราบนะครับ
อืม
น้ำที่ดีนะครับน้ำที่สะอาดทานแล้วเนี่ยทำให้สุขภาพแข็งแรง
อืม ค่ะ
นะครับถ้าเรา ทานน้ำที่ไม่สะอาดมีสารปนเปื้อนนะครับหรือทานน้ำผิดวิธีเนี่ย
อืม อืม
มันก็ทำให้กลายเป็นยาพิษได้เลยทีเดียวนะครับ
ใช่แล้วค่ะ แต่วันนี้ค่ะน้ำที่เราจะพูดถึงนั่นก็คือน้ำ alkaline ค่ะพี่แบงค์เคยได้ยินน้ำอัลคาไลน์บ้างไหมคะ
น้ำอัลคาไลน์หรือถ่านอัลคาไลน์ครับ
น้ำอัลคาไลน์ค่ะ
น้ำอัลคาไลน์ไม่เคยได้ยินครับเคยได้ยินแต่
ค่ะ
น้ำแร่
อืม
น้ำกอง
อืม
น้ำนองน้ำเน่าครับ
อุ้ย อันสุดท้ายนี่พบได้ในละครหลังข่าวค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
แต่ไม่ใช่ช่วงนี้
ไม่ใช่ค่ะ
แต่อย่างที่บอกกันนะครับถ้าเราพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยแสดงว่าวันนี้เรารายการของเราจะพูดถึงเรื่องน้ำที่ มีคุณประโยชน์ต่อท่านผู้ชมแน่นอนครับ
ใช่แล้วค่ะและวันนี้นะคะเราทั้งสองคนรวมถึงคุณผู้ชมด้วยนะคะจะได้รู้ไปพร้อมกันค่ะว่า น้ำอัลคาไลน์คืออะไรและมีประโยชน์อย่างไรกับสุขภาพของเราบ้างค่ะ
ช่วงหน้า แน่นอนครับ
น้ำแร่เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของน้ำอัลคาไลน์ น้ำแร่เองเนี่ย เขามีความเป็นอัลคาไลน์อยู่ แต่น้ำอัลคาไลน์แตกต่างกับน้ำแร่ก็คือน้ำอัลคาไลน์นอกจากจะมีสภาวะความเป็นด่างแล้วมีแร่ธาตุอัลคาไลน์ครบแล้ว
ค่ะ
ก็ยังมีเรื่องของโมเลกุลเล็ก
ค่ะ
มีเรื่องของประจุลบที่เป็นสาร super antioxidant ในร่างกายเรามีสภาวะความเป็นกรดค่อนข้าง เยอะโดยเฉพาะคนที่ เก็บสะสม ชั้นไขมันไม่เยอะ เมื่อเราทานน้ำอัลคาไลน์เข้าไปมากๆชั้นไขมันเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะค่อยๆถูกน้ำอัลคาไลน์ทำละลายทำให้
ค่ะ
ไขมันเนี่ยมันมันเจือจางมันแตกตัว
จะบอกว่า
ออกมาได้ง่ายขึ้น
ลดความอ้วนได้ด้วยเหรอคะ
ถูกต้องเลยครับถูกต้องเลยครับใช่เลยครับ
น้ำอัลคาไลน์จะมีความพิเศษแตกต่างจากน้ำดื่มทั่วไปอย่างไรคุณผู้ชมติดตามชมได้ในรายการใครไม่ป่วยยกมือขึ้นวันนี้นะคะ
และนั่นคือสุขแท้ จริง ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
สนับสนุนโดยน้ำมันมะพร้าวบีบเย็นตราปาริสุทธิ์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ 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 ห้า หนึ่ง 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 น้ำมันธรรมชาติสำหรับประกอบอาหารตราโคโค่แคร์ KYK Alkaline Water Change your water Change your life คุณผู้ชมอาจจะยังไม่เคยรู้จักน้ำอัลคาไลน์มาก่อน และวิก็เชื่อว่าคนไทยส่วนใหญ่นะคะก็ไม่เคยแม้กระทั่งได้ยินชื่อของน้ำอัลคาไลน์เลย แต่มีคนไทยคนหนึ่งค่ะ ที่รู้จักน้ำอัลคาไลน์เป็นอย่างดี นั่นก็คือคุณไพฑูรย์โตวรวิรัตน์ค่ะ
น้องวีเนาะเราสงสัยมากเลยกับน้ำอัลคาไลน์น้ำอัลคาไลน์นี่คืออะไรครับผม
ค่ะ ปกติเราจะคุ้นกันในรูปแบบของน้ำประปา น้ำกรองนะคะ แล้วก็น้ำแร่
ครับ
ค่ะ แล้วก็มีพวกน้ำ แอคทิเวต นี้
ครับ
มันแตกต่างกันยังไงคะชื่อมันไม่คุ้นเลยค่ะ
ครับ ก็น้ำอัลคาไลน์เนี่ยเป็น น้ำยุคที่ห้า
ค่ะ
นะครับ เรียกได้ง่ายๆว่าเป็นน้ำแบบ ใหม่ล่าสุด นะฮะ ในในปัจจุบันนี้ที่มีประโยชน์กับร่างกาย
ค่ะ
นะครับ ผมอาจจะต้องรบกวนขอ เท้าความนิดนึงว่า
ค่ะ
ความเป็นมาของเขาเนี่ยมาอย่างไร
ค่ะ
นะครับจริงแล้วเนี่ย น้ำอัลคาไลน์เนี่ยอยู่คู่ กับโลกมานานแล้ว นะครับเขา เกิดมาจาก น้ำแร่หรือว่าน้ำสายธารธรรมชาติทั้งหลายนะฮะ
ค่ะ
ที่มีคุณสมบัติความเป็นอัลคาไลน์
ค่ะ
แล้วทีนี้ คนใน ละแวกที่อยู่ในอาศัยแหล่งน้ำเหล่านั้นเนี่ย
ค่ะ
พิสูจน์ได้ว่ามีอายุยืน มีสุขภาพที่ดี ครับนักวิทยาศาสตร์เขาก็เลย อยากจะค้นหาว่าทำไม คนในหมู่บ้านเหล่านั้นเนี่ยถึงมีอายุยืน มีสุขภาพที่ดีก็พบว่า
ค่ะ
น้ำนั้นน่ะเป็น
ค่ะ
เป็น alkaline
ค่ะ
นะครับ
เมื่อสักครู่นี้คุณไพฑูรย์บอกว่าน้ำแร่ ก็มีอัลคาไลน์ แล้วน้ำอัลคาไลน์ที่เราพูดถึงอยู่นี้มันแตกต่างกันยังไงคะ
อ๋อครับ ก็คือ ผมจะเรียนให้ทราบว่า น้ำแร่เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของน้ำอัลคาไลน์
อ๋อ
น้ำแร่เองเนี่ยเขามีความเป็นอัลคาไลน์อยู่ บางแหล่ง จะมีความเป็นอัลคาไลน์ค่อนข้างสูง
ค่ะ
บางแหล่งก็มีความเป็นอัลคาไลน์ค่อนข้างน้อย
ค่ะ
มันก็ขึ้นอยู่กับว่ายี่ห้อไหนบรรจุขวดจากแหล่งไหน
ค่ะ
นะครับแต่ น้ำแร่เองเนี่ยเขาจะมีแต่ความเป็นอัลคาไลน์เพราะว่าเขามีแร่ธาตุอัลคาไลน์แมกนีเซียมโพแทสเซียมโซเดียม
ค่ะ
แต่เขาไม่มีประจุลบ
อ๋อ
ยิ่งประจุขวดเสร็จแล้วเนี่ยประจุลบก็ยิ่งหายไปพอเขาโดนแสงแดดโดนความร้อนประจุลบก็หายหมดแล้ว น้ำแร่ที่เรา ดื่มกันเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีประจุลบแล้วก็ ความเป็นโมเลกุลเล็กก็ไม่มี คุณจะรู้สึกว่าน้ำแร่ก็ยังหนักหนักอยู่ แต่น้ำอัลคาไลน์แตกต่างกับน้ำแร่ก็คือน้ำอัลคาไลน์นอกจากจะมีความเป็นอัลคาไลน์มีความสภาวะความเป็นด่างแล้วมีแร่ธาตุอัลคาไลน์ครบแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังมีเรื่องของโมเลกุลเล็ก
ค่ะ
มีเรื่องของ ประจุลบที่เป็นสาร super antioxidant
อืม
แล้วก็มีออกซิเจนที่ มากมาย ในการทำให้ร่างกายเนี่ยกระปรี้กระเปร่า
ค่ะ
ตัวที่เราอยากจะได้มากก็คือ antioxidant ที่จะช่วยให้เราชะลอวัย ช่วยให้ ระบบภูมิคุ้มกันเราดีขึ้นช่วยให้เซลล์ที่สึกหรอเนี่ยได้รับการฟื้นฟู
อ๋อ
ครับ
ทีนี้ อย่างปกติอย่างถ้าเราทานน้ำกรองหรือน้ำแร่เเนี่ยมันจะมีพวก แคลเซียม
ค่ะ
คือแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายทีนี้ ไอ้คำว่า alkaline เนี่ยมันมีพวกนี้อยู่ด้วยหรือเปล่าหรือว่ายังไงครับ
อืม
ครับ น้ำอัลคาไลน์เนี่ย ประกอบไปด้วย แร่ธาตุอัลคาไลน์
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพวกแคลเซียม
ค่ะ
โซเดียม
ค่ะ
แมกนีเซียมโพแทสเซียมอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
เป็นแร่ธาตุในกลุ่มอัลคาไลน์ทั้งหลายเป็น แร่ธาตุกลุ่มคาร์บอเนตทั้งหลาย
ค่ะ
ครับผมแร่ธาตุที่พูดมาทั้งหมดนี้คือ รวมกันเป็น alkaline
ใช่ครับ
อย่างนั้นหรือเปล่าครับ
คือ เอ่อ เราสามารถทำน้ำอัลคาไลน์ได้ได้อยู่สองวิธี
ค่ะ
นะครับ อย่างแรกคือเราเอาแร่ธาตุเหล่านี้มาผสมในน้ำ
อ๋อ
โซเดียมแมกนีเซียมโพแทสเซียม น้ำก็เป็นอัลคาไลน์ละ
อ๋อ
แต่น้ำอัลคาไลน์นั้นจะไม่มีประจุลบ
ค่ะ
แต่น้ำอัลคาไลน์ที่เกิดจากการทำด้วยปฏิกิริยาอิเล็กโทรไลซิส
ค่ะ
อิเล็กโทรไลซิสนะฮะ
ครับ
ก็คือการชาร์จ กระแสไฟฟ้าเข้าไปในน้ำ
อืม
นั่นแหละจะทำให้น้ำมีประจุลบด้วยเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ทำให้น้ำเนี่ย มีโมเลกุลเล็กลง
อ๋อ อย่างนี้เอง
ครับ
ค่ะน้ำอัลคาไลน์ที่บอกว่ามีความเป็นด่าง แล้วการวัดความเป็นกรดเป็นด่างมันควรจะมีวิธีการยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ก็ ในสมัยนี้เราวัดค่าความเป็นกรดเป็นด่าง โดยใช้
ค่ะ
ตัว index พี เอช นะครับก็
ค่ะ
ย่อมาจากคำว่า power of hydrogen
อืม
นะครับไฮโดรเจนในน้ำเองเนี่ย เป็นตัวกำหนดค่า พี เอช นะครับถ้าไฮโดรเจนมี
ค่ะ
มีประจุบวกมาก หรือเป็นไฮโดรเจนอิออนที่มีประจุบวกมากก็จะได้ค่าของความเป็นกรด
ค่ะ ค่ะ มาก
ครับ แล้วถ้าเกิดว่า น้ำนั้นมีไฮโดรเจนที่มีประจุลบ
ค่ะ
ก็คือมีอิเล็กตรอนมากกว่าปกติ
ค่ะ
นะครับก็จะ
ความเป็นด่าง
ความเป็นด่างถูกต้องครับใช่ครับ
อืม แล้วเราจะตรวจสอบวัดอะไรยังไงกันนะค
ก็ เรามีเครื่องมือหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
กระดาษลิสมัส ตัว pH strip ในสมัยนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นกระดาษที่จะ เอามา อยู่ในสารละลายแล้วก็ดูว่ากระดาษนั้นมีสี
ค่ะ
อะไรถ้าเกิดกระดาษนั้นออกมาแล้วมีสีออกไปทางส้ม
ค่ะ
นะครับทางเหลืองทางส้ม
อ่าเรามีเรา อ่าเรามีเรามีเรามีแถบ
เนี่ย ก็จะได้ ค่าของความเป็นกรด ถ้ากระดาษนั้นออกมาวัดแล้วได้ได้ออกมาเป็นสีเขียวก็เป็นกลาง
อ๋อ
pH ประมาณเจ็ด
ค่ะ
ถ้า
ค่ะ
กระดาษออกมาแล้วประมาณ สีฟ้าฟ้าสีน้ำเงินสีโดยเฉพาะสีม่วงก็จะมีความเป็นอัลคาไลน์มากๆครับไปถึง
อ๋อ
ไปถึงสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
ปกติแล้วเราควรจะดื่มน้ำอยู่ในระดับค่า pH เท่าไหร่อะคะ
ครับ
ครับ ก็ ถ้าถ้า ปกติแล้วผม แนะนำก็ควรจะต้องมีประมาณแปดขึ้นไป
อืม
เก้าได้ก็ยิ่งดี
ค่ะ
นะฮะในปัจจุบัน
ค่ะ
นะครับ
เอ๊ะอย่างนี้เนี่ยพวกน้ำขวดน้ำอะไรที่เราทานอยู่นี่มัน
อืมอืมอืม
ประมาณเท่าไหร่ครับ
ที่เห็นในท้องตลาดทั่วไปหรือในน้ำประปาอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อ่า อะไรอย่างเงี้ยครับ
อาจจะไม่ถึงเจ็ด
ไม่ถึง
นะครับ ใช่ครับไม่ถึงเจ็ด
อืม
pH จะอยู่ประมาณสักหกกว่า
อืม
พูดถึงน้ำ อาร์ โอ เนี่ย
ค่ะ
ปกตินี่เดี๋ยวนี้ปัจจุบันเนี่ยคนหันมาทานน้ำ อาร์ โอ เยอะเหมือนกันแต่ที่ผมได้ข้อมูลมานะครับ
ใช่ ค่ะ
คือน้ำ อาร์ โอ เนี่ยมันบริสุทธิ์จนแบบว่า มัน มัน มันไม่มีแร่มันไม่มีแร่ธาตุ
คุณแบงค์เข้าใจถูกต้องแล้วครับ
ค่ะ
เพราะว่าเขาสะอาด จนจนมากเกินไป คือร่างกายเราไม่ต้องการน้ำสะอาดจนมากเกินไป ร่างกายเราต้องการน้ำที่ไม่มี ออร์แกนิกไม่มีแบคทีเรีย
ค่ะ
ไม่มีโลหะหนัก
ค่ะ
แต่น้ำนั้นยังคงอยู่ด้วยแร่ธาตุ
ค่า pH คือระดับวัดความเป็นกรดเป็นด่างของ น้ำ โดยแบ่งได้เป็นระดับตามนี้ค่ะ น้ำที่มีค่า พี เอช ต่ำกว่า หก เป็นน้ำที่มีค่าความเป็นกรด ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอนุมูลอิสระในร่างกาย จึงไม่เหมาะที่จะนำมาเป็นน้ำดื่ม เช่น น้ำอัดลม น้ำที่มีค่าระดับ พี เอช อยู่ที่ หก และ เจ็ด เป็นน้ำที่มีค่าความเป็นกลาง น้ำบรรจุขวดหรือน้ำประปาทั่วไปก็มีค่า พี เอช อยู่ในระดับนี้ค่ะ แต่น้ำที่มีค่า พี เอช ตั้งแต่ แปด ขึ้นไป หรือที่มีความเป็นด่างสูง ซึ่งนั่นก็คือน้ำอัลคาไลน์นั่นเองค่ะ ซึ่งน้ำในระดับนี้ถือว่าเป็นน้ำที่เหมาะสมที่สุดสำหรับนำมาดื่มค่ะ